เรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่ารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดเจ็ดระบุว่ารัฐมนตรีจะต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใดๆดังนั้นคนที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีจะเป็นกรรมการในบริษัทใดๆไม่ได้แต่จากหลักฐานที่ติดตามตรวจสอบมานั้นพบข้อสังเกตเกี่ยวกับการลาออกจากกรรมการบริษัทของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่นำมาเปรียบเทียบกับการลาออกจากกรรมการบริหารพรรคของซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเรืองไกรกล่าวว่าหากพิจารณาตามแผนผังขั้นตอนที่กรมพัฒนาธุรการการค้าสรุปไว้ในเว็บไซต์และตามความในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จะพบข้อพิรุธหลายประการอย่างมีนัยสำคัญกรณีของทั้งสองคนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจะพบเห็นความแตกต่างที่อาจจะไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ สิบโมงสิบนาทีจะไปยื่นหนังสือที่คณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยตนเองพร้อมทั้งชี้แจงข้อกฎหมายและข้อพิรุธ ของการจดทะเบียนให้สื่อมวลชนทราบซึ่งหากจะมีการจดทะเบียนไม่ถูกต้องหรือเป็นเท็จก็อาจจะมีบางคนต้องพ้นจากตำแหน่งและบางคนอาจจะมีโทษอาญาตามมาได้
นะครับที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ครับ
ใช้สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ของรัชกาลที่เจ็ด ผมก็อยู่ในซีกของการรณรงค์ให้มีการรับร่างนี้ แต่แน่นอนที่สุดนั้น พรรคที่ได้อานิสงส์เต็มๆในการเลือกตั้งครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ คือพรรคไทยรักไทย ในกระบวนการเนี่ยนะครับในสี่ปีแรก ได้รับเลือกตั้งรอบแรกสองร้อยสี่สิบแปดเสรีธรรมควบรวมเข้าไปก็เสียงเกินครึ่ง ต่อมาความหวังใหม่ก็ควบรวมชาติพัฒนาก็ควบรวม บริหารประเทศครบสี่ปี เลือกตั้งครั้งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความเป็นจริงถ้าคนไม่เห็นแก่ประโยชน์ ก็ต้องรู้ว่ารัฐธรรมนูญมันมีปัญหา ในเรื่องของการตรวจสอบ แต่ความเย่อหยิ่งจองหองนั้น ขณะที่ได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประกาศต่อว่า ครั้งหน้าเนี่ยจะเอาเกินสี่ร้อย สี่ร้อยหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าต่อไปนี้กระบวนการตรวจสอบใดๆจะตรวจสอบไม่ได้เลย ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร หรือที่ประชุมรัฐสภา วุฒิสภาในขณะนั้นเป็นวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งสองร้อยคนเต็ม
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็มีการล้วงเข้าไปบริหารการจัดการ ที่เรียกว่าแทรกแซงองค์กรอิสระ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั้น เป็นที่กำเนิดของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง กกต ปปช ผู้ตรวจการแผ่นดินเดิมใช้เรียกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา แล้วก็แก้มาเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินภายหลัง คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน องค์กรองคาพยพเหล่านี้เกิดขึ้นตามกลไกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ทั้งสิ้น แรกๆนั้นเนี่ยนะครับบรรดานักการเมืองยังตั้งหลักไม่ได้ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า เลือกตั้งวุฒิสภาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย กกต.ชุดนั้นแจกใบแดงใบเหลืองถึงเจ็ดสิบแปดใบ จากจำนวนสวสองร้อยคน และประกาศชัดว่าจะไม่ให้คนชั่วเหยียบบันไดสภา เลือกตั้งผู้แทนราษฎรครั้งแรก นะครับบางเขตเลือกตั้งซ่อมถึงห้าครั้ง กว่าจะรับรองก็มี
ครับ
แม้ว่าไม่สามารถปราบเรื่องการซื้อเสียงได้ อย่างเบ็ดเสร็จอย่างจริงจัง แต่อย่างน้อยได้สร้างความหวาดหวั่น ให้กับบรรดานักเลือกตั้งทั่วไปว่า ทำอะไรไม่ได้ง่ายๆอีกต่อไป แต่นั่นก็คือระยะแรกๆเท่านั้น ต่อมาเมื่อนักการเมืองก็ตั้งหลักกันได้ นะครับการควบรวมเพื่อต้องการเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และก็ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆจากสองร้อยสี่สิบแปด นะครับควบรวมแล้วก็เกินครึ่งนะครับจากเสรีธรรม ความหวังใหม่ ชาติพัฒนา เลือกตั้งนี้นะครับก็แทบจะไม่มีใครสู้อะไรเลย เกิดปรากฏการณ์สึนามิด้วยการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง แทบจะไม่มีความหมายใดๆเพราะอารมณ์คนโศกเศร้าเสียใจ
ครับ
รัฐบาลอย่างไรก็ได้เปรียบ นะครับและท้ายที่สุดได้มาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าคนมีจิตใจเรื่องประชาธิปไตยจริงๆต้องคิดแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่วันนั้น เพราะนะครับ ได้ปิดกั้นการตรวจสอบเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ได้บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องใช้เสียงสองในห้า คือสองร้อยเสียง ฝ่ายค้านมีหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่ได้
ครับ
ตอบกระทู้ ญัตติก็ไม่ไป แปลความกันว่าตรวจสอบไม่ได้ ข้างนอกก็ทำสงครามปราบปรามยาเสพติดเต็มไปด้วยการตัดตอนมากมาย
อืม
เกิดปรากฏการณ์เนี่ยนะครับรอยต่อคือเซตากใบ สะบ้าย้อยนะครับและอีกหลายเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดความไหวหวั่นกันแทบทั้งสิ้น จะอภิปรายรัฐมนตรีในประเด็นทุจริตคอร์รัปชัน ต้องใช้เสียงหนึ่งในสี่ ร้อยยี่สิบห้าขาดสองเสียง
ครับ
อภิปรายไม่ได้
อืม
อภิปรายได้เฉพาะเนี่ยนะครับรัฐมนตรีบริหารประเทศผิดพลาดล้มเหลว แต่ไม่สามารถอภิปรายประเด็น ทุจริตคอร์รัปชันได้ เมื่อในสภาเนี่ยนะครับมันไม่มีทางออกนอกสภาก็จึงบังเกิด วันนั้นถ้าตัวเองนะครับเห็นแก่ชาติบ้านเมืองว่าบ้านเมืองเนี่ย ปราศจากการตรวจสอบนี่ไม่ได้ นะครับใจใหญ่เลย แล้วในขณะที่รอแก้ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าช่วยเซ็นชื่อเพิ่มเติมหน่อย จะได้ตรวจสอบการเมืองนอกสภามันจะได้ไม่เกิด แต่ก็ไล่เนี่ยนะครับเปิดเปิงเขา นะครับนี่คือผมก็เล่าให้ฟังเพื่อจะบอกว่า ในวันที่ตัวเองได้เปรียบ ไม่เคยคิดจะแก้ไข จนกระทั่งคนเต็มท้องถนน คิดจะแก้แต่ว่าท้ายที่สุดก็แก้ไม่ได้ ก็จบลงด้วยการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายนปี สี่เก้า ก็ได้รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ สมัยรัฐบาลสมัครเขียนในการแถลงนโยบายผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วย บอกว่าจะแก้ไขเนี่ยนะครับในปีสุดท้าย นะครับ อาจจะใช้ว่าสามเดือนสุดท้ายหรือปีสุดท้ายเนี่ย ผมก็ตกใจผมบอกว่าขอให้อยู่ได้ครบสามเดือนให้ได้ซะก่อน แล้วก็เป็นอย่างที่ว่า นะครับต้องกลับหลังหันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งการเข้าชื่อของสวสส ทั้งการเข้าชื่อของภาคประชาชน สวนะครับเจอแรงกดดันก็ต้องถอนชื่อออกไป นะครับร่างนั้นก็ตกไป แต่ว่าเนี่ยนะครับในส่วนของ นะครับในในในส่วนของร่างของประชาชนก็ยังอยู่แต่ก็ไปไม่ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องก็ลากกันมา สมัครก็มีอันเป็นไปจนกระทั่งถึงสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไม่ได้เข้าทำเนียบแม้แต่เพียงวันเดียว รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แก้ไขประเด็นเดียว ว่าด้วยการเลือกตั้ง จากนะครับจากเป็นพวงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ในวันแมนวันโหวตก็กลับไปเป็นพวงใหม่ นะครับสี่ร้อยคน และก็บัญชีรายชื่อเป็นกลุ่มจังหวัด รวมกันประหลาดระนองชุมพรรวมกับสุพรรณอย่างเงี้ย
ครับ
โคราชรวมกับชลบุรีพิจิตรขอนแก่น นะครับผมนี่ลงในกลุ่มกรุงเทพ นนทบุรีสมุทรปราการนี่ก็พอเป็นวิทยาศาสตร์หน่อย
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีการแก้ไขว่า ในระบบ เขตให้ลดเหลือสามร้อยเจ็ดสิบห้า บัญชีรายชื่อเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ก็ผลลัพธ์เกิดปรากฏการณ์ นะครับแดงทั้งแผ่นดินในพศนั้น ก็ได้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มา ก็ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก ปรากฏว่าเนี่ยครับต้องการแก้ไขทั้งฉบับเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย ก็คือหมายความว่า นะครับแก้ไขมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหมือนมาตราสองร้อยสิบเอ็ดนะครับสองหนึ่งหนึ่งตามรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ได้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยคือมาตราสองร้อยห้าสิบหกเรื่องอำนาจการแก้ไข รัฐธรรมนูญ ให้มีที่มาเป็นสสร ความเป็นจริงนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะบอกกล่าวกันว่า ให้สสรมาจากประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งมาจากการแต่งตั้ง ก็ยิ่งจะสร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ว่าท้ายที่สุดโหวตวาระหนึ่งผ่าน วาระสองผ่าน ก็มีการไปยื่นให้วุฒิไอ้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยก็ไม่ได้เด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฟังความไม่ได้ว่าจะให้แก้ไขหรือไม่แก้ไข แต่ความปอดแหกก็บังเกิด
อืม
ก็มีคนไปทำการบ้าน นะครับกับบรรดาคนมีอำนาจในพรรคเพื่อไทยในขณะนั้น ว่า ให้แก้ไขเป็นรายมาตรา และถ้าโหวตวาระสามจะยุบพรรค ก็ปรากฏว่ามีการหลงเชื่อนะครับและก็แลกสังเวยคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ ให้ลาออกจากหัวหน้าพรรครองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยที่ผมเล่ากลับไปถึงพรรคเขาเก็บของกองหน้าห้องนั่นแหละ เนี่ยเป็นที่มาเรื่องรัฐธรรมนูญเลย ทีนี้เนี่ยนะครับ ขบวนการคนเสื้อแดงในพศนั้นก็ไปจัดงาน คอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ ผมเนี่ยนะครับวันนั้นก็พูดเป็นหลัก มีการเนี่ยนะครับแสดงความไม่กล้าที่จะโหวตวาระสาม เราก็แสดงเจตนารมณ์ว่าให้โหวตวาระสาม แต่ว่าไปหลงเชื่อเรื่องการทำประชามติ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับคุยกับบรรดาแวดวงนักกฎหมายว่าทำประชามติไม่ได้ เพราะเนี่ยนะครับถ้าจะทำประชามติต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญสองร้อยเก้าสิบเอ็ดให้แล้วเสียก่อน แล้วจึงจะทำประชามติ ก็คิดว่าตัวเองจะมีเสียง ผมก็ยืนกรานว่าให้เดินหน้าโหวตวาระสาม นะครับก่อนหน้านี้ก็บอกให้นิรโทษเป็นพระราชกำหนดให้เฉพาะประชาชน นะครับที่มาชุมนุมทางการเมืองทุกภาคฝ่าย ไม่เกี่ยวข้องกับแกนนำและคดีอื่นใด แต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้มีความกล้า วันนั้นคุณทักษิณเนี่ยพูดหลังผมเนี่ย นะครับต้องเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ นะครับเวลาเนิ่นนานผ่านไปร่วมเกือบ เกินเนี่ยนะครับเกือบร่วมชั่วโมง กว่าจะมาพูดกันได้ผมก็รู้ว่าเขาก็โกรธ แต่ว่าเราเองก็เห็นว่าเราอยู่ในสนามแห่งความเป็นความตาย ไม่มีหน้าที่จะต้องไปสอบรอ นะครับกับสิ่งที่จะเกิดความเสียหาย วันนั้นถ้าใช้ความกล้าในการโหวตวาระสาม แม้ว่าจะถูกยึดอำนาจอะไรก็ตาม สถานะเรื่องความกล้าหาญจะดีกว่านี้ แต่ว่าท้ายที่สุด ก็เลือกวิถี ไปแก้เป็นรายมาตรา และรายมาตราไปแก้เรื่องอะไรเรื่องที่มาของวุฒิสภาก่อน เพราะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยแต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่งเนี่ย
ครับ
นะครับ ปรากฏว่า ก็ผ่านรัฐสภาเพราะว่าวุฒิสภาเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเขาก็โหวตให้ เหตุที่โหวตให้ก็เดิมเนี่ยนะครับว่าสวมาจากการเลือกตั้งไม่สามารถลงรับสมัครติดต่อกันได้ ก็ไปแก้ไขให้ลงรับสมัครต่อได้ นะครับ ก็ปรากฏว่า ก็มีการยื่นในศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการแก้ไขเพื่อตัวเองโดยยกกรณีของวุฒิสภา เห็นไหม เจงบง ท้ายที่สุดนะครับยึดอำนาจแล้วยังมาโดนตามถอดถอน ถูกดำเนินคดีนะครับหลังจากการยึดอำนาจกันเสียด้วยซ้ำมาวันนี้เนี่ยครับการคิดจะแก้ ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม หลายเรื่องความจริงก็มันก็แรงเกินและก็ไม่มีอาณาเขตนะ แต่ว่าความชอบธรรมเนี่ยมันไม่มี เพราะคุณกำลังจะโดนเล่นงานเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คุณกำลังจะโดนเล่นงานเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม คุณกำลังจะโดนดำเนินการที่ว่าแถลงนโยบายโดยไม่ใส่ที่มาของรายได้ และเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับรวมกระทั่งเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย
ครับ
นะครับที่ถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าวันนี้จะโอนขึ้นไปแล้วก็ตามแต่ความผิดได้สำเร็จแล้วเมื่อเทียบเคียงกับกรณีเศรษฐา กรณีของเอปรินากรณีของช่อของโอ
ครับ
ที่เป็นรัฐมนตรีจากปราจีนบุรีเนี่ย เพราะฉะนั้นไปแก้ไขคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เรื่องการครอบงำนะครับแม้ว่าแปลคำว่าครอบครองก็ตาม ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครกำลังจะโดน ดังนั้นการออกมาพูดเพื่อที่จะประกาศแก้ไขในเรื่องนี้ซึ่งผมอ่านรายละเอียดไปแล้วเมื่อครั้งก่อน
ครับ
อย่างไรก็จะไม่ผ่าน คือความเป็นจริงรัฐบาลต้องทบทวนช้าๆตอนที่ไทยรักตอนที่เพื่อไทยเข้ามาโดยการตระบัดสัตย์ คุณประกาศว่าจะแก้ไขเกือบทั้งฉบับ เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองและจะทำประชามติ มีการศึกษามากมาย ท้ายที่สุดคุณลืมแล้วไง คุณคิดว่านั่นไม่ทัน ก็เหมือนกับตอนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแก้ไขมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ท้ายที่สุดคิดเอาตัวรอด ก็คือหมายความว่าตัวเองกำลังจะเจอเรื่องอะไร ก็เอาเรื่องนี้ก่อนแต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยถ้าเป็นรัฐธรรมนูญประชาชนที่มามาจากประชาชนทำประชามติ ถูกต้องเนื้อหาที่คุณจะแก้ไขแต่ประชาชนเขาเห็นพ้องต้องกันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่การเร่งเกมเพื่อเอาตัวรอด มันจะเอาตัวไม่รอด และเป็นการเนี่ยนะครับ เรียกให้ทหารเข้ามารัฐประหารกันอีกรอบ เพราะนี่นะครับเหตุผลเพื่อที่จะนะครับให้ตัวเองหลุดพ้น จากในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม เรื่องการครอบงำผมอธิบายเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า แม้ว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วม หรือฝ่ายค้านมีความประสงค์ที่จะได้ก็ตาม เรื่องนี้เหมือนกับสุดซอยนั่นแหละ เป็นความอยากที่ไม่สำเร็จ เป็นความอยากที่มันไม่ชอบธรรม เพราะถ้าคุณค่อยๆแก้ทำความเข้าใจกับประชาชนไป และแก้ไขทั้งฉบับ ซึ่งคุณก็รู้มันต้องใช้ระยะเวลาไง ไม่ทันการกับลานประหาร ก็กลัวอะไรก็มีไฟเขียวไม่ใช่เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไปคิดแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้นั้น ผมไม่ได้ห่วงว่าคุณจะแก้สำเร็จยังไงก็ผ่านสภาได้อยู่แล้ว
อืม ไม่ห่วงตรงนั้น
แต่ว่าไปตายที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่คุณจะเรียกรถถังออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การหาเรื่องเนี่ย ปัญหาก็คือว่ากำลังคิดอะไรอยู่ คือการเมืองมันเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึง เหมือนยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด ใครจะคิดอ่ะผมเป็นประธานนปชเนี่ยเป็นประธานการชุมนุมและทุกคนรู้ผมไม่ใช่คนเหลวไหล นะครับเราอยู่ดีๆไม่ใช่ว่ายกมาพูดอะไรลอยๆนะครับเป็นคนนำทัพในการต่อสู้ ผมเห็นการขนคนออกเนี่ย ทำไมเราไม่รู้ทำไมเราไม่รู้ถึงการสมคบสยบยอม กันเป็นตอนตอนเฉพาะหน้าบางตอนยอมบางตอนไม่ยอมตอนจวนตัวก็ยอม ตอนได้เปรียบก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นเวลาไอ้พวกไอ้นายแบกนางแบกก็พยายามอธิบายตอนไม่ยอม แต่ตอนเนี่ยนะครับตอนสู้ก็ดูดูดูเหมือนดุดัน แต่ตอนขี้ขลาดก็น่าใจหาย เห็นไหมสภาพการแบบนี้ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มีเรื่องของประชาชนอยู่ในสมการอะไรเลย วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อคุณเดินเข้ามาเล่นในกติกานี้เอง ผมบอกแล้วไม่ใช่อะ ผมเป็นคนประกาศไม่รับร่างรัฐธรรมนูญและประกาศไม่ลงถ้ารัฐธรรมนูญผ่าน แปลความว่านะครับเกลียดปลาไหลก็ไม่กินน้ำแกงแปลความกันง่ายๆเท่านั้นเอง และถ้าร่วมมือร่วมใจกันมาตั้งแต่ต้นน่ะ คุณจะเดินมาถึงจุดนี้แม้กระทั่งก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมก็ทักว่าทุกฝ่ายควรจะคุยกันเสียก่อนนะ และเนี่ยนะครับไม่คุยกันเนี่ยจะเกิดปัญหานะตั้งแต่เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะครับตอนนะครับเลือกตั้งเสร็จก็มีปัญหา วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าไม่มีปัญหาแต่รอ ที่จะสร้างปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสถานการณ์ณปัจจุบันนั้น รัฐบาลนี่เปราะบางมากกว่าประชาชน ผู้เปราะบางนะ เพราะทันทีที่คุณลงมือเรื่องนี้เนี่ย นะครับมันจะเกิดกระแส แน่นอนที่สุดถ้าเป็นภาษาเนี่ยเท่ากับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ในฐานะพรรคแกนแกนนำเนี่ยนะครับจับพระเนี่ยจับด้านคมนะ ประชาชนเขาจับด้านด้ามนะ แล้วทหารเนี่ยมันจะมาจับต่อจากประชาชนในในด้านด้ามขณะที่พรรคเพื่อไทยถือด้านคมอยู่ ก็จบลงแบบเดิม ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับที่เตือนเพราะไม่ต้องการให้ ให้ให้ให้สิ่งเหล่านี้ตีไพ่เข้าใส่การรัฐประหาร แต่ว่ามันเป็นความอยากผิดสังเกต เสมือนหนึ่งกูไม่ได้มึงก็อย่าได้ เห็นไหมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าบ้านเมืองเรามันมีปัญหามากเกินไป เพราะเนี่ยนะครับบ้านเมืองนี้ถ้าไม่ได้รับการสังคายนากันใหม่ ในทุกมิติ ไม่ต้องใช้คำว่าปฏิรูปปฏิวัติให้ให้เสียความรู้สึกกันไปหรอก
ครับ
เอาเรื่องที่ทำในสิ่งที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม นะครับอย่างเท่าเทียมให้ได้จริงกันเสียก่อน นะครับในสิทธิเนี่ยนะครับเรื่องทรัพยากรของชาติ นะครับไม่ใช่ว่ากลุ่มคณะบุคคลกลุ่มบุคคลที่ได้ประโยชน์เหนือราษฎรเหนือประชาชนทั่วไป โดยปราศจากความเป็นธรรม และมันกินเกินความพอดีไง นะครับ และพวกนี้เนี่ยครับไม่ได้คิดเรื่องชาติบ้านเมือง คนคิดเรื่องชาติบ้านเมืองจะไม่เอาเรื่องบ่อนคาสิโน ในนาม Entertainment Complex เนี่ยมาใส่ในวาระเร่งด่วนของรัฐบาล ไม่คิดเนี่ยนะครับ ในเรื่องการขายแผ่นดินแม้ว่าจะไม่ใส่ในก็รัฐบาลเศรษฐาก็ไม่ได้ใส่
ครับ
เก้าสิบเก้าปีแลนด์บริดจ์ก็เก้าสิบเก้าปีสร้างท่าเรือสร้างไปเถอะถนนรางแต่ว่าที่สามแสนไร่ที่ซุกเอาไว้นะ อย่างไรก็ยอมไม่ได้มันเท่ากับเรามีประเทศซ้อนประเทศ นะครับอับอายบรรวิญญาณบรรพบุรุษเขาเสียบ้าง นะครับที่รักษาดินแดนเนี่ยกว่าจะได้ทีละตารางนิ้วเนี่ยไอ้พวกนี้มาขายภายในพริบตา แล้วมาแสดงความเนี่ยนะครับความอุบาท นะครับ ครบเก้าสิบเก้าปี แล้วก็จะคืนที่ให้กรมธนารักษ์ไปสร้างบ้านให้กับคนจน คนพูดก็ไม่ต้องรับผิดชอบคนฟังก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ก็พร้อมจะโง่กันทั้งประเทศกันนี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ที่ผมต้องพูดกันแรงๆ เพื่อจะบอกว่า บ้านเมืองนี้เราต้องการคนรักชาติบ้านเมือง ความรักชาติไม่ใช่เป็นการคลั่งชาตินะครับและไม่ได้สงวนสิทธิการรักชาติ ผมก็พยายามจะบอกกันว่า เราเนี่ยนะครับ จะหยุดยั้งความเสียหายเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะเนี่ยนะครับรักษาประเทศนี้ไว้ให้กับคนรุ่นต่อไป เขาจะอยู่อย่างมั่นคงและสถาพร แต่ถ้าปล่อยเนี่ยนะครับให้บ่อนคาสิโนถึงอ้างเรื่องรายได้เพียงกระจิบ
อืม
นะครับ สองแสนแปดหมื่น ล้านในระยะเวลา สามสิบปีแปดแห่งนะ
ครับ
นะครับเฉลี่ยแห่งละพันกว่าล้านต่อปี นะครับปีละ เก้าพัน กว่าล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปีละ เก้าพัน กว่าล้าน จากบ่อนแปดแห่งนะครับแห่งละพันกว่าล้าน การท่องเที่ยวนะครับในยามสมบูรณ์ในเกินสามล้านล้านต่อปีอยู่แล้ว นะครับการท่องเที่ยวไม่มีบ่อน เกินเก้าสิบล้านล้านอาจจะทะลุร้อยล้านล้าน และเห็นเนี่ยนะครับ Entertainment Complex ลองดูใน YouTube ในจีน อาคารอลังการเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ใส่บ่อนนะ
อืม
แล้วทำไมจีนเนี่ยเขาทำได้ ลองไปดูสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณขณะนี้ผมก็บอกว่า Entertainment Complex คุณทำแต่คุณไม่มีนะครับคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องใส่บ่อน ยกเว้นว่าคุณเจตนาเรื่องบ่อนไม่ใช่ Entertainment Complex เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลประโยชน์ใดๆนะครับที่อ้างชาติบ้านเมืองแล้วชาติได้เพียงน้อยนิดแลกกับความชิบหายในระยะยาวสามสิบปีแล้วก็ต่อกันอีกใครมันจะไปหยุดอ่ะ นะครับและนะครับและเงินที่มันสะพัดในเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่ผมบอกในแต่ละโครงการเนี่ย มันก็ไปซื้ออำนาจต่อแล้วก็กลับมาหาผลประโยชน์ไอ้นี่ถ้าเจรจาในเขตพื้นที่ซับซ้อนกันได้ เล่นแร่แปรธาตุเล่นการเมืองสองหน้าเนี่ยนะครับเก็บตงสองฝั่งเนี่ยนี่ผมกล่าวหากันอยู่เลยนะ แล้วแล้วท้ายที่สุดคนไทยไม่ได้เลยเลย คนไทยก็ยังใช้น้ำมันแก๊สราคาแพงน้ำมันเอาไฟฟ้าราคาแพงเหมือนเดิม แล้วแล้วเราจะมีไว้ทำแมวอะไร
อืม
สิ่งเหล่านี้ครับ ผมก็บอกว่าคนไทยเนี่ย เราต้องตื่นรู้กันได้แล้ว เราไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอะไรแต่เพื่อต้องการจะบอกว่า เราควรจะตายอย่างนอนตาหลับ นะครับอย่างน้อยที่สุดคนรุ่นลูกรุ่นหลานเรามันไม่ได้สาปแช่ง เพราะในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยนะครับ แต่ละประเทศเวลานี้เขาเตรียมความพร้อมเรื่อง สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่คาดฝัน เตรียมรับมือทั้งเรื่องภัยพิบัติทั้งเรื่องสงคราม ของเราวางแผนจะทำบ่อน
อืม
เห็นไหม เราอยู่ในบ้านเมืองที่เกิดสถานสถานการณ์แบบนี้และคนนิ่งเงียบแจ้งกัน และที่สำคัญก็คือการขยายสร้างความเข้าใจผิด ให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน
ครับ
ผมใช้คำย้ำว่าสร้างความเข้าใจผิด ให้เกิดขึ้นในประชาชน ดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวถัดจากนี้ไป เมื่อตะกี้นี้นะครับผมเพิ่งอ่าน รายงานฉบับเต็มอีกฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นฉบับที่สอง ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับวันนี้สำนักข่าวอิสราเพิ่งออกมาเผยแพร่ ให้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทั้งโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ และถ้าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเนี่ย ก่อนวันที่เนี่ยนะครับสามสิบกันยา คงจะได้แลเห็นรายงานของแพทยสภา ซึ่งแพทยสภาเนี่ยนะครับ ก็รับเรื่องไปนานแล้วและก็ไม่ควรที่จะ ดำเนินการอย่างชักช้า และที่สำคัญที่สุดปปช.ต้องไม่ดำเนินการอย่างชักช้า เพราะมันมีผลเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่เลวร้าย เรื่องเก้าสิบเก้าปีเรื่องแผ่นดิน เรื่องบ่อนเรื่องเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเรื่องพลังงาน ผลประโยชน์ทั้งนั้นแลนด์บริดจ์ก็ผลประโยชน์และนี่ไม่นับผลประโยชน์อื่นใดอีกสารพัด เพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์เนี่ยนะครับมีส่วนที่จะระงับยับยั้งความเสียหายนั้นได้ แต่ไม่ใช่มันลงเอาในจังหวะเวลา นะครับที่ทุกอย่างมันสายเกินแก้เสียแล้ว ผมเนี่ยนะครับก็มีความเห็นว่ารายงานของกรรมการสิทธิพี่น้องไปดูได้ผมก็มาแชร์ไว้ในเพจ นะครับเพื่อที่จะได้รับรู้รับฟังกันทั่วไปว่า บัดนี้เนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องราวในแต่ละสถานการณ์ ในสภาพที่บ้านเมืองมันไม่ปกติ เราอยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะครับให้เกิดขึ้นตามปกติ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับที่มีการนำเสนอเรื่องการนิรโทษกรรม แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ผมเอง ก็มองเห็นกันแล้วว่าเราต้องการอะไร ต้องการจะนับหนึ่ง หรือเราต้องการจะถอยหลัง หลักใหญ่ที่สุดนะครับผมก็ได้เสนอแนะกับประธานกรรมาธิการเรื่องนี้ ตอนที่เขาศึกษาเนี่ย เพราะเขาเคยเป็นอธิการบดีรามผมก็เรียนรามจบราม
ครับ
ว่าให้ไปดูเส้นทางที่พลเอกเปรม พลเอกชวลิตเขาทำ หกสิบหกทับสองสาม ว่าแต่ละกระบวนการนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไร ทุกเรื่องจะเป็นคำตอบหมด แต่ว่าถ้าทุกอย่างทำไปด้วยอคติ เขียนบางช่องเนี่ยนะครับผมก็รู้ว่านะครับ ว่าจะเล่นแร่แปรธาตุกันอย่างไรแต่เอาเถอะ นะครับทุกเรื่องมันไม่ได้สำเร็จกันอย่างง่ายดายหรอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะหาความจริงจากคนตระบัดสัตย์ไม่ได้ เราจะเรียกร้องหาความเป็นจริงจากคนสับปรับไม่ได้ ยิ่งเป็นนักเคลื่อนไหว นะครับที่ไปหาเสียงโดยใช้วีรชน คนตายเป็นการหาเสียงและปล่อยให้มีการทรยศแม้ว่าจะโผล่ปลุกปลุกโผล่โผล่มาบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ทำหน้าที่ ให้สมกับสิ่งที่ไปพูดกันมาเนี่ยครับแทบทุกเวที ว่าร้อยวันแรกนะครับจะสามารถฟ้องศาลฎีกา ในกรณีนี้นะครับ ทั้งบาดเจ็บล้มตาย แต่ปรากฏว่าก่อนคุณทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลวันเดียวก็ไปถอนเรื่องนี้ออกมา และก็ไม่เคยกลับอะไรวันนั้นก็ไม่หือไม่อือ วันนี้เนี่ยนะครับจะมาเล่นละครบทไหนกันสิ คือคนตายไม่ควรจะถูกหลอกซ้ำ นะครับไม่พอใจก็พูดเสนอหน้าออกมานะครับแต่ว่าผมก็บอกว่า นะครับเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับ ว่าคนตาย คนบาดเจ็บ คนเป็น นะครับที่อยู่ที่เหลืออยู่นั่นเนี่ย ก็ไม่ควรจะถูกหลอกซ้ำซาก นะครับคือหมายความถูกหลอกแรกๆอาจจะไม่รู้นานวันเข้าจะกลายเป็นคนโง่กันไป และก็คนที่ไปหลอกเขาเนี่ย มันไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็มองทั้งในปรากฏการณ์ในแต่ละเรื่อง นะครับสาหัสสากรรจ์กันทั้งสิ้น ที่กำลังจะเกิดนะครับในเดือนนี้ในช่วงปลายเดือน และก็ในเดือนหน้า ความร้อนอุณหภูมิต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าแพทยสภารายงานก็สมบูรณ์ทีนี้ก็เป็นหน้าที่นะครับเขาก็ส่งส่งให้กรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์ก็ส่งต่อปปช เราจะเห็นข้อเท็จจริงกันอีกมาก
Music.